เพราะฉะนั้นในเรื่องของกามของอัตตาเนี่ยนะเรื่องของกามของอัตตาจริงๆมันสองความหมายกามในกามทั้งหลายกับกามในชั่วกามในดีก็ได้เมื่อเราไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแล้วในใจล่ะในใจล่ะ นะที่เหลืออยู่ก็กำจัดออกไปเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐะ หรือแปลความหมายอีกความหมายหนึ่งกามก็ติดชั่วอัตตาก็ติดดีแล้วก็ล้างตัวที่ละเมิดทางกายทางวาจาออกไปแล้วก็เหลือรูปภพอรูปภพก็กำจัดออก ก็ได้จะเข้าใจแบบไหนก็ได้ขอให้เข้าใจถูกตรงและกำจัด ทุกข์ได้จริง นะกำจัดทุกข์ได้จริงถือว่าใช้ได้ นะ อ้าวนะตกลงว่าทางตรงสองด้านคือกามสุขาลิกะและก็อัตตกิลมัฏฐะ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่จะไปเสพ นะ ไม่ควรไปเสพ นี่ขนาดอ่านย้ำซ้ำทวนนั่นเนี่ยก็ยังอดไม่ได้ที่จะอธิบาย แต่ชัดขึ้นไหม จะว่าชัดขึ้นนะมันโอ้โห แต่ละวันแต่ละวัน นะอธิบายไปทุกวันทุกวันไม่พ้นทุกข์ให้มันรู้ไปเนาะ ไม่พ้นทุกข์ให้มันรู้ไปทำไมอธิบายซ้ำทวนอยู่อย่างนี้ทั้งซ้ำทวนทั้งเติมเต็มอย่างนี้แหละซ้ำทวนเติมเต็มซ้ำทวนเติมเต็มอย่างนี้แหละ นะสักวันหนึ่งต้องพ้นทุกข์บ้างละว่าคนเราเนาะ นะ สักวันหนึ่งอาจารย์นึกว่าคนคงจะ รำคาญรำคาญ พูดมากแล้วเกินทำตามซะเลยดีกว่าเอ้าจะได้แล้วแล้ว ไม่งั้นก็ไม่หยุดพูดอย่างนี้แหละอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้พ้นทุกข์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  ย้ำอยู่ทุกวันทุกวันอย่างนี้ผ่องใสไร้กังวลอย่างนี้ทุกวันทุกวันอย่างนี้นะเอ๊ะเขาคิดอยู่แบบเดิมกับทุกข์อยู่เหมือนเก่าเขาอะนะคนอื่นเขาคิดแบบเก่ามันก็ทุกข์มันมันก็ทุกข์อย่างนั้นเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อย่างนั้นนะมันก็ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นวนอยู่ในทุกข์อย่างนั้นไม่หมดทุกข์สักที เอ๊ะเราก็ย้ำซ้ำทวนอยู่นี่นี่พ้นทุกข์พ้นทุกข์เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลย้ำทุกวันเติมเต็มทุกวัน คนฟังก็ชักรำคาญ รำคาญแล้วเกิดพูดอย่างเงี้ยแหละย้ำอย่างเงี้ยรำคาญแล้วเกิดทำตามซะจะได้เลิกพูด ทำตามซะเลยดีกว่านะจะได้ จะได้ ท่านจะได้เลิกพูดทันที อาจารย์หมอเขียวจะได้เลิกพูดทีนะว่าแล้วก็ทำตามซะเลยพ้นทุกข์เลย รำคาญมันมากรำคาญแล้วเกินพูดมากก็เกินทำตามซะเลยเอ้า นะพ้นทุกข์เลย ดีเลย เข้าทางเราเลย พ้นทุกข์เลยโอ้โหเบิกบานแจ่มใสกลายเป็นคนพูดมากเหมือนเราเลยทีนี้นะ มันดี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  กลายเป็นคนพูดมากเหมือนเราเลยทีนี้โอ้โหพ้นทุกข์รู้นี่ตั้งนานรู้งี้ตั้งนานโอ้ยว่าแล้วก็ขยันพูดให้คนรำคาญ เขาจะได้ทำตามรำคาญรำคาญว่าแล้วทำตามซะเลย รำคาญแล้วเกิดพูดมากก็เกิดว่าแล้วทำตามซะเลยหายทุกข์เลย หายรำคาญเลยนะ ทำตามซะเลยจะได้เลิกพูดทีจะได้หายรำคาญไม่ว่าหายทุกข์เลย นะ นะ นี่แหละนะ ก็ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะปฐมเทศนาที่พระพุทธเจ้าตรัสกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่าดูกราภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายเป็นธรรมอันเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์เป็นโทษเป็นทุกข์ธรรมอันเลวร้ายเป็นโทษเป็นทุกข์การประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนอัตตกิลมัฏฐะติดดีหรือไม่ก็ดี ติดดีหรือกิเลสส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เป็นความลำบากเป็นทุกโขทุกข์อย่างมากเลยไม่ใช่ของพระอริยะไม่ใช่อริยสัจสี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แต่เป็นทางเพิ่มทุกข์ทุกโขเลยไม่ประกอบด้วยประโยชน์เป็นโทษเป็นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสายกลางข้อปฏิบัติสู่ความเป็นกลางเนี่ยที่จะไม่มีสุขลวงทุกข์จริงนั่นแหละ ไม่มีสุขลวงไม่มีทุกข์จริงในชั่วในดีนั่นแหละนะ แล้วก็ยึดอาศัย ดีเท่าที่อาศัยได้ตามโควต้ากุศลนั่นแหละ แม้เจอร้ายก็ยังเอาประโยชน์ได้ นะไม่มีสุขลวงทุกข์จริงในร้ายและเอาประโยชน์ได้ด้วยไม่ทุกข์นั่นแหละ กลางในตรงไร้ทุกข์ ไม่มีสุขลวงทุกข์จริงนั่นแหละไม่เข้าไปที่ใกล้ส่วนสุดสองอย่างนั้น นะไม่ต้องมีส่วนสุดสองอย่างนั้นไม่มีไม่ต้องเข้าไปใกล้ไม่ต้องให้มีเลยสุขลวงทุกข์จริงนะ ในชั่วในดี หยาบกลางละเอียดไม่ต้องมีเลยนั่นตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูกราภิกษุทั้งหลายก็ปฏิปทาสายกลางข้อปฏิบัติสู่ความเป็นกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นไฉน ปฏิปทาสายกลางนั้น ข้อปฏิบัติสู่ความเป็นกลางนั้นได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละคือปัญญาอันเห็นชอบ นะ ปัญญาที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ที่อธิบายไปแล้วนั่นแหละ เมื่อเข้าใจแล้วก็ดำริชอบสัมมาสังกัปปะ นะจากสัมมาทิฏฐินี่ปัญญาเห็นชอบทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์เมื่อเข้าใจแล้วก็สัมมาสังกัปปะคิดให้ถูกต้อง นะถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์เจรจาให้ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะการกระทำให้ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์นะถูกศีลนั่นแหละทุกอย่างก็ถูกศีลให้มันพ้นทุกข์พ้นทุกข์ไป นะ สัมมาอาชีวะอาชีพที่ถูกต้องถูกตรงต่อศีลจนเสียสละไม่เอาอะไรตอบแทนเลยนั่นแหละไม่คดไม่โกงไม่ทำผิดศีลไปจนเสียสละทำงานฟรีเลยโอ้โหเป็นศีลที่สมบูรณ์ที่สุดเลย ความเพียรชอบพยายามชอบนี่แหละสัมมาวายามะก็ภาคเพียรที่จะละอกุศลทำกุศล ทั้ง ภาคเพียรในการละอกุศลทำกุศลโลกุตระทำกุศลโลกียะ นะ ระลึกชอบสัมมาสติก็ให้มีสติ นะอ่านกิเลสเป็นกำจัดกิเลสได้นะ ตั้งใจชอบสัมมาสมาธิก็ปฏิบัติมรรคทั้งเจ็ดองค์นั่นแหละอย่างตั้งมั่นเลย นะปฏิบัติมรรคตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสตินี่ปฏิบัติอย่างตั้งมั่นเลย นะจนเกิดผลกำจัดทุกข์ได้ก็เป็นผล มรรคจากมรรคก็กลายเป็นผล นะปฏิบัติอย่างตั้งมั่นจากมรรคก็กลายเป็นผลสัมมาสมาธิ ก็เป็นผลพ้นทุกข์ก็ได้สัมมาญาณสัมมาวิมุตติ ก็พ้นทุกข์อย่างถูกต้องไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปตั้งแต่เรื่องที่ชั่วมากมาจนถึงชั่วน้อยดีน้อยไปจนถึงดีมากก็ ล้างสุขลวงทุกข์จริงได้หมดแล้วก็ยึดอาศัยดีที่อาศัยได้ นะแม้เจอร้ายก็ นะสามารถเอาประโยชน์ได้ไม่มีทุกข์ นะยังมีอุเบกขาได้แล้วก็เอาประโยชน์ได้ไม่มีทุกข์ มีแต่สุขในทุกสถานการณ์ ดูกระภิกษุทั้งหลายนี้แลคือปฏิปทาสายกลางนั้นที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิด ดวงตาเห็นธรรมนะไม่ใช่ตานอกนะตาในเลยนะทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนี่แหละไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์เลย น่า เล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ดูกระภิกษุทั้งหลายอันนี้ท่านก็ตรัสอริยสัจสี่ซ้ำเข้าไปอีกพอตรัสทางตรงสองด้านบอกอริยมรรคแล้วก็ซ้ำอริยสัจสี่เข้าไปอีกนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขอริยสัจคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์เนี่ยทุกอริยสัจคือทุกข์ใจที่มีกับสภาพเกิดแก่เจ็บตายสภาพที่มันไม่ได้ดั่งใจหมายนะเกิดแล้วมันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหมายแก่แล้วมันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหมายเจ็บไข้แล้วมันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหมายตายแล้วมันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วมันทุกข์ใจขึ้นมานะนั่นแหละทุกอริยสัจ ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์นี่โอ้โหไปเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจไม่ถูกใจเนี่ยมันทุกข์เลยนะไม่ได้ดั่งใจหมายมันทุกข์เลยนั่นแหละนี่แหละอ่านทุกข์อันนี้แหละทุกข์อริยสัจนี่มันประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักไหม เวลาทำงานกับหมู่มิตรดีอ่ะนะเข้าประชุมกับหมู่มิตรดีแล้วเสนอดีเนี่ยมันแหมมันไม่ได้ดังใจหมายเนี่ยมันทุกข์ไหมหรือเจอลีลาของใครไม่ได้ดังใจหมายมันทุกข์ไหมเวลาไปทำการงานร่วมกัน มันมีอะไรไม่ได้ดังใจหมายไหม นะ กับคนหรือแม้แต่กับงานทำงานไปแล้วมันไม่มันมีอะไรไม่ได้ดังใจหมายอุ้ยมันอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้มันอยากได้มากมากกว่าเป็นไปได้อุ้ยดื้อแล้วดื้อแล้วเราดื้อแล้วอยากได้มากเกินโควต้าแล้วมีไหม มีไหม มันดื้อ มันโง่ มันชั่ว มันบ้ามันทุกข์อ่ะมีไหม นะ มีก็กำจัดออกนั่นแหละทุกอริยสัจ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์เนี่ยโอ้ยนั่นเราอยากได้อันนี้อันนี้อยากให้สิ่งที่เป็นที่รักอยู่กับเราเป็นนานๆก็ไม่อยู่หายไปทุกข์เลยนะคนเรา อยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้ นะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันจะอยู่ตลอดได้ไง สิ่งที่เป็นที่รักก็ต้องสูญไป เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่อ่านอันนี้แหละแต่ละวันแต่ละวันมีไหมที่เราอยากได้สิ่งใดแล้วเราไม่ได้แล้วมันทุกข์นะมีไหม มีไหม ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะทุกข์ใจ นี่แหละอ่านให้ออกในแต่ละวันอ่านทุกอริยสัจนี่แหละมันเร็วที่สุดถ้าอ่านสุขนี่มันได้สมใจนี่มันยาก อ่านทุกอริยสัจนี่ง่าย ง่ายเนาะ จะว่าง่ายนะ อ่านทุกข์ในแต่ละวันนะมันมีเมื่อไหร่มันไม่เบิกบานไม่แจ่มใสอ่ะมันไม่ชอบใจไม่พอใจอ่ะ ก็ต้องมีบ้างแหละเพราะมันไม่ได้ดั่งใจหมาย นั่นแหละ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์นี่โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ น่านี่แหละกิเลสที่มันกบดาน อุปาทานแปลว่ามันยึดมั่นถือมั่นมันกบดานอยู่ในขันธ์ห้าของเราอยู่ในชีวิตของเรากบดานซ่อนอยู่มันเป็นทุกข์ ถูกผัสสะกระแทกแล้วมันก็จะนี่แหละออกอาการมาให้เห็น ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แหละเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ นะทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหานั่นแหละทำให้เกิดอีกนี่ความอยากได้ดั่งใจหมายนี่แหละ นะมันทำให้เกิดทุกข์อีกมันทำให้เกิดทุกข์อีก นะประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินนี่มันอยากเสพใน สุขาลิกะนี่มันเพลินในสุขาลิกะที่ได้ดั่งใจหมายสุขลวงที่ได้ดั่งใจหมายมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆในอารมณ์สุขลวงอันเป็นรากเหง้าของทุกข์จริงนั่นแหละ คือกามตัณหานี่การไปเสพชั่วเสพดีทางกายทางวาจา นะ เสพชั่วนี่มันไม่ควรเสพอยู่แล้วดีนี่ถ้าอยู่ในโควต้าก็เสพได้แต่ถ้าเกินโควต้าไปเนี่ยอย่าไปเสพดีเกินโควต้านั้น นะ ก็ล้างออกล้างออกสุดท้ายจริงๆแล้วมันต้องล้างหมดนั่นแหละแม้โควต้าดีก็แม้ดีทุกอย่างก็ต้องไม่ไม่มีสุขลวงทุกข์จริงในดีทุกอย่าง ทีแรกบางทีมันจะมีดีบางอย่างให้เรามีโควต้าเสพอยู่นะแต่ พอถึงเวลาหนึ่งเป็นไงโควต้ามันจะน้อยลงน้อยลงดีในเรื่องนั้นมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเราก็ต้องล้างตัวที่มันตัวที่มันเอาละต้องยินดีมันได้เสพน้อยก็เอาก่อนแล้วก็ตัวที่มันไม่ได้ก็ต้องล้างล้างล้างเสร็จแล้วมันจะน้อยไปน้อยไปสุดท้ายแล้วแม้ดีนั้นก็จะไม่ได้เลย มันจะไม่ได้ดีดังใจหมายนั้นเลยในเรื่องนั้นพอไม่ได้ดังใจหมายแม้แต่บิณฑบาตง่ายๆก็ไม่ได้ แม้แต่เรื่องอะไรดีขนาดไหนขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่ได้ แม้ไม่ได้เลย เราสามารถที่จะล้างสุขลวงทุกข์จริงได้ไหม เราสามารถยินดีได้ไหม แม้ดีใดๆไม่เกิดเลย ดีไม่เกิดสักแอะเลยดีใดๆก็ไม่เกิดเลยเราสามารถยินดีได้ไหม ยินดีที่เราหมดสุขลวงทุกข์จริงอันนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นกามในชั่วกามในดีนี่ก็จะต้องเอาให้เกลี้ยงเลยนะ เอาให้เกลี้ยงเลยนะไม่ต้องเหลือสักอันเลยให้เป็นอุเบกขาให้หมดเป็นฐานนิพพาน อุเบกขาเป็นฐานนิพพานจากนั้นจะยึดก็ได้จะวางก็ได้มันไม่ยากหรอกได้ฐานนิพพานแล้วล้างกิเลสเกลี้ยงแล้วจะยึดดีที่ยึดได้ก็ยึดยึดไม่ได้ก็วางได้เจอร้ายเข้ามาก็ยินดีได้ เพราะเราไม่ได้มีสุขลวงทุกข์จริงอยู่ในนั้นไม่มีทุกข์จริงอยู่ในนั้นเอาประโยชน์ได้ จะเก่งขนาดนั้นเลยยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลย น่านี่แหละกามตัณหาละเมิด สุขลวงทุกข์จริงทาง กาย วาจาก็ต้องกำจัดออกไม่ว่าในชั่วในดีภวตัณหาก็ แม้เหลืออยู่เป็น รูปภพอรูปภพก็ต้องกำจัดออกวิภวตัณหาการอยากให้เกิดดีอยากให้หมดกิเลสอยากให้เกิดดีแบบยึดมั่นถือมั่น นาแบบกิเลสก็ต้องกำจัดออกแบบยึดมั่นถือมั่นว่าโอ้โหถ้าเกิดสุขใจไม่เกิดทุกข์ใจ เกิดชอบใจไม่เกิดชังอยู่ในใจก็ต้องกำจัดออก ให้มันเป็นความ อยากให้หมดกิเลสอยากให้เกิดดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นจะได้ไม่ทุกข์ นะดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธอริยสัจคือ ตัณหานั่นแลดับโดยไม่เหลือ ตัณหาเนี่ยความอยาก ได้ดังใจหมายในสุขลวงทุกข์จริงเนี่ยดับโดยไม่เหลือ เกลี้ยงเลยเห็นไหมตั้งแต่ หยาบกลางละเอียดดับให้เกลี้ยงเลยยินดีเลยยินดีในการไม่ต้องอยากได้ดังใจหมาย ยินดีในการไม่ต้องอยากได้ดังใจหมายโอ้อะไรเกิดอะไรดับก็ไม่ทุกข์พ้นทุกข์เลยด้วยมรรคคือวิราคะ นี่แหละคลายสุขลวงทุกข์จริงนั้นออกไปด้วยการพิจารณาโทษของสุขลวงทุกข์จริงพิจารณาประโยชน์ของการไม่มีสุขลวงทุกข์จริง ด้วยมรรคคือวิราคะ น่า เราก็พิจารณาความไม่เที่ยงของสุขลวงทุกข์จริงนั้น สละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพันนะตัดให้เกลี้ยงเลยพวกนี้ไม่ต้องไปผูกพันกับมันอีกไอ้สุขลวงทุกข์จริงนี่ไม่ต้องไปเป็นชู้กับมัน ไม่ต้องไปเป็นชู้กับมัน นะ สละไปเลยนะซื่อสัตย์เลยนะไม่ต้องไปชู้กับมัน พ้นทุกข์เลยนะพ้นชั่วพ้นทุกข์เลย นะ เพราะงั้นไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้ข้างนอกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ไม่ต้องไปแคร์เลยนะไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นเลยอาศัยได้ก็อาศัยอาศัยไม่ได้ก็ทิ้งไป ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แหละเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจคืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละคือปัญญาเห็นชอบจนถึงตั้งจิตชอบ มรรคมีองค์แปดทั้งหมด นะตั้งแต่ สมาธิิไปจนถึงสัมมาสมาธิ นี่คืออริยมรรคมีองค์นี่คืออริยสัจสี่ นะ โอ้โหเดี๋ยววันหน้าค่อยมาฟังต่อ โอ้ นะ สุดยอดจริงๆแล้วนะของพระพุทธเจ้าท่านอธิบายสืบเนื่อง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 ไป ของสภาวะแต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้สุดยอด นะ อ้าวเดี๋ยวเรามาฟังข่าวคราวกันก่อนเนาะอ๋อมาดูว่า อ๋อนี่พี่น้องก็ว่าที่อาจารย์อธิบายมานี่ก็จะสอดคล้องกับบททบทวนธรรม นะข้อที่เก้าถ้าเรายังไม่เข้าใจคนอื่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจตนเองนะก็ใช่ นะข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแก้ปัญหาทุกข์ของชีวิตเราได้ก็จะสามารถช่วยแก้ทุกข์ของผู้อื่นได้ ผู้ที่พ้นทุกข์เท่านั้นจึงจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ ทำความผาสุกที่ตนช่วยคนที่ศรัทธา ถ้าเราข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถ้าเราสอนเขาให้ดีขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องสอน แสดงว่าณเวลานั้น เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขาก็ให้สัตบุรุษของเขาหรือให้ทุกข์ของเขาสอนแทนนะสอนไม่ได้ก็ไม่ต้องสอนหรอกนะโควต้ากุศลของเราของเขามันได้เท่านั้นก็เอาเท่านั้นอย่าไปอยากได้มากกว่านั้นมันทุกข์มันดื้อ มันดื้อมันทุกข์จำไว้นะ คนดื้อนี่ทุกข์นะ อย่าดื้ออย่าดื้อ สอนตัวเองอย่าดื้ออย่าดื้อทุกข์เมื่อไหร่ดื้อเมื่อนั้น ทุกข์เมื่อไหร่ก็ดื้อต่อศีลเมื่อนั้นนะ ทุกข์เมื่อไหร่ก็ดื้อต่อศีลดื้อต่อสัจจะเมื่อนั้นเมื่อนั้นนั่นนะ ถ้าไม่ดื้อไม่ทุกข์ไม่ดื้อต่อศีลไม่ทุกข์ ไม่ดื้อต่อสัจจะไม่ทุกข์ ศีลคือสัจจะ ของความพ้นทุกข์ ศีลคือสัจจะของความพ้นทุกข์ ดื้อต่อศีลเมื่อไรก็ทุกข์เมื่อนั้น ดื้อต่อสัจจะของความพ้นทุกข์เมื่อไรก็จะเพิ่มทุกข์เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มทุกข์เมื่อไรแสดงว่าดื้อต่อศีล ดื้อต่อสัจจะของความพ้นทุกข์เมื่อนั้น นั้นอย่าดื้ออย่าดื้อ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอย่าไปเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น เพราะถ้ามัวเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น มันเป็นวิบากร้ายต่อตนเองต่อผู้อื่นใช่ หนึ่งร้อยสามสิบอย่าแบกชีวิตคนอื่น อย่าทำผิดหน้าที่ อย่าทำเกินหน้าที่ ถ้าเขาไม่ฟังเราให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นให้เขาทำอย่างที่เขาต้องการจะทำ ปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ถ้าเราได้พยายามบอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแต่เขายังไม่ฟัง เราสอนเขาไม่ได้แปลว่าการสอนเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา หน้าที่เราคือทำเต็มที่เต็มแรงอย่างรู้เพียรรู้พัก แล้วปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต นะอย่าล้ำเส้นกุศล ของเราหรือคนที่เกี่ยวข้อง นะล้ำเส้นไปอยากได้มากกันนะเมื่อไหร่นรกใครนรกมันนั่นแหละดื้อดื้อต่อศีลและดื้อต่อสัจจะและ นะอย่าดื้อต่อศีลอย่าดื้อต่อสัจจะ นะ ก็จะพ้นทุกข์นะคนไม่ดื้อนี่เป็นคนพ้นทุกข์คนไม่ดื้อไม่โง่ไม่ชั่วไม่บ้าไม่ ทุกข์ นะ <laughs> พ้นทุกข์เลยนะ นี่แหละเป็นเช่นนี้อ้าวมาดูข่าวคราวทั้งโลกเขาบ้างเนาะโอ้โห สารธรรมซะ เต็มอิ่มเลยเนาะ พ้นทุกข์บ้างไหมนี่ อ่าใช้ได้ใช้ได้อ่าไหนท่านไหนเข้าใจบ้างยกมือหน่อยโอ้ใช้ได้ท่านใดรู้สึกว่าตัวเองทุกข์เบาลงบ้างยกมือหน่อยอ่าใช้ได้ใช้ได้อ่าตกลงตกลง ใช้ได้ใช้ได้ นะไม่เสียแรงที่พูด <laughs> พูดจนรำคาญเลยเนาะจนรำคาญจนปฏิบัติตามเลยนะรำคาญนักปฏิบัติตามซะเลย จะได้พ้นทุกข์สักที <laughs> ปฏิบัติตามแล้วเลยพ้นทุกข์เลยนะ <laughs> พูดอยู่เนี่ยทุกวันเลยนะ พูดให้พ้นทุกข์นี่แหละ ไม่พ้นทุกข์ก็รู้ไป